วันนี้พามาชม Yamaha R15 นะครับแม่ R15 ไม่ใช่ R1 R1 เครื่อง 1000 cc R15 นี่ 1,500 cc แน่นอน ไม่ใช่มาดูราคาก่อนดีกว่า ราคาหน้าร้านนะครับ 290,000 เอ้ยไม่ใช่ 29,000 บาทแม่ไม่ค่อยได้พูดคำนี้บ่อยนะครับปกติจะพูดแต่ ราคาหลักแสนหลายคนบอกโอ้พี่ไม่มีรถหลักหมื่นบ้างหรอนี่ไง รถหลักหมื่นเราก็ไม่ถึง 30,000 บาทนะครับเป็นไงผมชอบโฉมนี้นะโฉมนี้มันทำให้ผมนึกถึง Yamaha R1 คันแรกใช้คำว่า Superbike คันแรกที่ผมมีโอกาสได้ขี่ดีกว่าในดีไซน์ของรถ ตัวนั้นเรียกว่า R1 ยุค 20 วาล์วนะครับที่สูบหนึ่ง4 สูบแล้วก็สูบหนึ่งมี 5 วาล์วนะครับ สมัยนั้นนะปีคาร์บูเรเตอร์ช่วงยุคประมาณ 9899 ดีไซน์ใกล้เคียงกันเลยแต่ R1 มันจะอวบๆอ้วนๆกว่านี้หน่อยแต่ใช้คำว่าเปลือกเนี่ย ในยุคนั้นนะปีเกือบๆ 2000 นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้แหละ แต่ Yamaha เอามาใส่ใน ดีไซน์ของ R15 นะครับ R1 Fight <laughs> แม่ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ฟังดีกว่ามีพวงกุญแจ 30 แรงแมวด้วย จึ๊บดูไมค์เป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ ปั๊บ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  <laughs> มีท่อด้วยแต่สเต็ปท่อไม่ดังนะครับด้วยความที่ มีจุกอุดลดเสียงอยู่มีจุกอุดลดเสียงก็เลยเสียงบอกว่าโอเคแหละสูบเดียวส่งเสียงมันก็ประมาณนี้นะครับ พอถ้าเกิดเอาออกมันทะรั่นจนเกินไปมีคนถามมาในหลายๆเมนต์นะครับว่าเห็นเส้นสีฟ้าข้างหลังนี่ dbigbike Channel นี่ใช้เลนส์ anamorphic ถ่ายคลิปหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันคือเชือก <laughs> มันคือเชือกเฉยๆไม่มีอะไรนะครับมีคนถามเข้ามากลับมาดูรถกันต่อนะครับนี่ ไฟหน้าเหมือน R1 ในโฉมนั้นนะครับ ในโฉมเก่า ชอบเลยอะดีไซน์ประมาณนี้นะครับจะบอกว่าคันนั้นนะเบาๆนะสรุปนี้จะพูดถึง R15 หรือ R1 เอาว่าเบิ้ลให้ฟังหน่อยแล้วกัน เป็นไงเป็นไง โอ้โหเพิ่งผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย โช้คนี่ปรับได้ด้วยเหรอเนี่ยผมไม่แม่นเหมือนกันไม่รู้รถเดิมปรับได้หรือเปล่านะแต่คันนี้ปรับได้นะครับเฮ้ย R15 ปรับโช้คได้ด้วยเหรอหรือโช้คแต่ง ใครทราบเม้นต์มาบอกใต้คอมเมนต์ทีผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ <laughs> มาดูกันหน่อยมาดู พามาดูจริงๆเลย นี่มาดูฝั่งนี้หน่อย ก็มีความเป็นรถสปอร์ตนะครับแฮนด์ก็เป็นแฮนด์ทรงจับโช้ครถเพียวๆบางๆนะครับ แล้วก็ 150 ซีซีหัวฉีดละ ไม่รู้จะพูดอะไรปกติถ้าเป็น R1 อาจจะโม้อาจจะเขาเรียกว่าโม้ไปเรื่อยได้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีไอเดียเอาว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่อยากจะเสนอข้อมูลอะไรเมนเข้ามาบอกใต้คอมเมนต์นี้เลยแล้วกันนะครับนี่หากินง่ายไหมล่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะ วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันสำหรับคนที่อยากดูราคารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิม www.dbigbike.com นะครับ หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาของ bigbike คุณเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับมา พาดูไฟท้ายหน่อยก็ได้มา ดูไฟท้ายดูไฟท้าย <laughs> แม่ เหมือนงงๆกับคลิปอย่างนี้ ไม่ได้ทำคลิปนี้แบบนี้มันสักพักหนึ่งแล้วนะ พามาชมหน่อย R15 29,000 บาท อัน นะ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ